สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนครูนกค่ะ รายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่กันค่ะ จากโครงงานทักษะอาชีพโดยใช้เห็ดนางฟ้าเป็นฐาน ที่นักเรียนได้รับก้อนเห็ดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูได้ติดตามก้อนเห็ดของนักเรียนพบว่าหลายๆต้นเห็ดออกแล้วนะคะ และได้นำเห็ดที่ได้นะคะนำไปประกอบอาหารกันค่ะ ครูเห็นหลายๆเมนูน่าทานแล้วก็มีความหลากหลายมากๆเลย วันนี้ครูก็เลยจะมีคลิปตัวอย่างจากเพื่อนคนหนึ่งมาให้ชมค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชัยอ่อนรัศมี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชื่อเล่นชื่อน้องอะตอมครับ วันนี้จะมานำเสนอการทำอาหารจากเห็ดครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
เอายัง
ออกแล้ว
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยตามโชว์หน่อย เอาเอาเอาหันข้างหน้าออกมาค่ะ หันข้างหน้าออกมาหันดอกมันออกมา
วันนี้จะมาทำอาหารจากเห็ด เมนูที่จะทำคือเห็ดชุบแป้งทอด ขั้นตอนที่หนึ่งฉีกเห็ดเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่เกินไปไหม อุปกรณ์ในการทำเห็ดชุบแป้งทอดก็มีดังนี้ครับ เห็ด แป้งทอดกรอบ น้ำตาล น้ำ เปล่า และก็ซอสครับ ที่ทำนะครับ นำแป้ง ทอดกรอบเทลงไป ครับ นำน้ำเทลงไป เยอะไหม
พอประมาณครับ
พอประมาณครับ เดี๋ยว แป้งเทไม่หมด เรามาปรุงรสกันนะครับ น้ำตาลใส่ลงไปนิดนึงครับ ซอสปรุงรสใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ต่อไปเราจะนำเห็ดลงไปชุบในแป้งครับ เรามาทอดเห็ดกันนะครับ
ใส่อีกนิดนึง
เห็ดเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่เห็ดทอดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เรามานำจัดใส่จานกันแล้วเอาไปกินกันครับ ตอนนี้เห็ดทอดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ มากินกันครับ
จากคลิปที่เราได้รับชมเพื่อนไปแล้วนะคะ นักเรียนเห็นหรือเปล่าว่าเพื่อนทำเมนูอะไร เห็ดทอดกรอบค่ะ เห็ดทอดกรอบของเพื่อน มีส่วนประกอบของสารอาหารอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันและช่วยกันแยกสารอาหารในเมนูนี้กันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้วนักเรียนรู้หรือไม่คะ อาหารห้าหมู่คืออะไร อาหารห้าหมู่ก็คือสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความสมบูรณ์ให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ อาหารแต่ละชนิดให้สารอาหารที่แตกต่างกันไป ซึ่งเราก็จะต้องได้รับสารอาหารในแต่ละหมู่ไม่เท่ากันในแต่ละวันนั่นเองนะคะ หมู่หนึ่งคือสารอาหารประเภทโปรตีน ได้แก่อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วเมล็ดต่างๆค่ะ อาหารพวกนี้นะคะ ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ หมู่สองคาร์โบไฮเดรต ได้แก่อาหารประเภท แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ข้าวค่ะ สารอาหารเหล่านี้ช่วยให้ประโยชน์แก่ร่างกายในการสร้างความอบอุ่น และพลังแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุค่ะ หมู่นี้ได้แก่อาหารประเภทผักใบเขียวต่างๆนะคะ หมู่นี้ช่วยให้เสริมสร้างนะคะ ส่วนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ หมู่ที่สี่ค่ะ ประเภทวิตามินนะคะ ได้แก่อาหารประเภทผลไม้ต่างๆค่ะ หมู่นี้จะให้ประโยชน์เช่นเดียวกับหมู่ที่สามนะคะ และช่วยไม่ให้ท้องผูกด้วยค่ะ ระบบขับถ่ายดีเยี่ยม หมู่ที่ห้า หมู่สุดท้ายค่ะ ไขมัน ไขมันได้แก่ไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์นะคะ ประโยชน์นะคะคือจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ ฉะนั้นเห็ดทอดกรอบของเพื่อนของเราที่ทำคลิปมา มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่เลยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย เมื่อเราได้ความรู้แล้วเรื่องอาหารห้าหมู่ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเล่นเกมกันดูเลยนะคะ เกมทดสอบหมู่อะไรเอ่ย มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อาหารชนิดใดอยู่หมู่โปรตีน ถูกต้องเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย ภาพใดคืออาหารหมู่วิตามิน ถูกต้องเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย วันนี้เราได้รับความรู้กันมาเต็มที่นะแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมีใบงานทิ้งไว้ท้ายคลิป หรือนักเรียนสามารถโหลดได้จาก Live Worksheet ใน Google Site ของครู หรือจะทำจากใบงาน On Hand ที่ครูแจกไป อย่าลืมทำมาส่งกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ